ทุกคนนี่คือ landonpants จาก Carhartt WIP กางเกงยีนเนื้อผ้าดิบ 12 ออน
ทรง
baggy ที่กำลังอินสุดๆ ช่วงขากว้างใส่สบายแม้เป็นผ้าดิบ
ทำไมไม่ใส่รองเท้าเนี่ย
อ๋อ ใส่ก็ได้กะมาถ่ายรูปขายของแป๊บเดียว คู่นี้ละกัน
แกทำได้ไงอ่ะ
ตัดต่อสิครับพี่ชาย
พับขาดีๆได้ไหม
ได้ครับพี่ หมุนแถมให้อีกหนึ่งทีด้วย
เห็นแต่กางเกงไม่เห็นภาพรวมใส่เต็มทรงให้ดูหน่อย
จัดไปพี่ชาย
นี่เรียกว่าทรงอะไรอ่ะ
มาขนาดนี้แล้วก็ต้องทรงช่างนี่ครับพี่
แน่ขอดูทรงเด็กมหาลัยหน่อย ก็ดูดีนะ
หมายถึงผมเหรอ
ฮะกางเกงอ่ะ
โหยนึกว่าชม
ขอดูกับเสื้อขาว
นี่เนี่ย
สอดเสื้อทับใน
ได้ครับพี่
รองเท้าแกสวยนะ
แน่นอนอยู่แล้วนี่แจ็คโลเฟอร์ตัวล่าสุด
ใส่ลายเสือให้ดูหน่อย
จัดไป
ขอดูแบบรุ่นใหญ่หน่อย
นี่ไง
ทรงฮิปฮอปได้ปะ
ได้หมดอะ
งั้นต่อด้วยทรงเอเลย
พอแล้วไหมพี่ชาย
หูกำลังมันเลย
พี่ให้ผมเปลี่ยนยิกยิกยิกพอถึงเวลาพี่ก็กลับ และผมก็ต้องเก็บอยู่คนเดียวเลย พูดแล้วเศร้า ดูดิ
โอเคพอแล้วก็ได้
ขอบคุณครับพี่ไปดู detail กางเกงกันดีกว่า เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ อยากได้ก็สั่งฟรี อยากมีก็สั่งมา arigatob